สวัสดีค่ะวันนี้เข้ามาอยู่กับคุณยายหัดนะคะสวัสดีค่ะคุณยาย
จ้า
คุณยายแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะ
ชื่อนางหัดจริวันอายุได้84 ปี
ก่อนมาเจอดีบูนเนี่ยคุณยายมีอาการยังไงคะปวดข้อปวดเข่ายังไง
มาเจอดีบูนนี่ก็ปวดคอปวดเข่านี่มันดังโอ้ยดังหมดอรมณ์เนาะกอบแก๊บกอบแก๊บเดี๋ยวนี้มันมิดแล้ว <laughs> ยกเบิ้งแล้วยามมื้อเช้าลูกเนาะมันคือหายไปไสอะฉันดอกปวดกลางคืนเนาะเขาเอายาให้กินลูกเอาให้กินปวดบาดสิลูกก่อนสิแกล้งนี่ต้องเบามาเลยโอ้ยสิพลิกกระพลิกว่าไรเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดว่าไรมันขัดมันปวด
ปวดทั้งตัวเลยใช่ไหม
ปวดทั้งโตเลยหัวเข่านี่ก็สิเหยียดก็เหยียดว่าไรมันออกบ่ออกมันนั่งขวบลาบขวบลาบอยู่
แล้วตอนนี้เหยียดได้ไหม
เหยียดได้
ไหนลองเหยียดดูสิ
เหยียดได้
นี่นะคะตอนนี้เหยียดได้แล้ว
เหยียดได้
แล้วเมื่อก่อนตอนที่ปวดอยู่ในแขนยกได้ไหม
บ่ยกว่าไร
มันยกได้แค่ไหน
ยกว่าไร
ยกไม่ได้เลย
มีแต่กำให้มันเศร้าปวดให้มันเศร้าขัดวันนี้แกบอกยกชูมือช่วยยก
นี
แม่อีแม่ก็เลยยกขึ้นยกขึ้นสูงๆแม่ก็ยกขึ้นเวียงนี้ยกไปจักเม็ดวันนี้ยกขึ้นได้เบิดเลย
่ นี่เก่งมากเลย้
โอ ยว่าสนอกยาเพิ่นสมาดีแต่เนาะเอามาตาใส่แกะ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ปวดมันมีเสียงดังลั่นทั้งตัวเลยใช่ไหม
เฮ้ยดังหมดนี่ก็ดัง
มันดังยังไง
ดังมันดังก็แก๊บก็แก๊บวันนี้มันเป็นเศร้าดังเศร้านั่นวันนี้มันคอยเบาขึ้นเบาขึ้นวันนี้
แล้วตอนได้กินดีบูนเนี่ยคุณยายกินตัวไหนก่อน
กินเม็ดเศร้าเม็ดแรงเม็ด
ค่ะแล้ว
หลังอาหาร
กินตัวผงด้วยไหม
ตัวผมกินตอนเช้าแล้วก็เจ้าเขาส่งให้กินก็กิน
ตอนคุณยายกินดีบูนเนี่ยแบบผงกับแบบแคปซูลเนี่ยกินกี่วันมันถึงเบา
กินดีบูนกินมาหลายมื้ออยู่ละ9 มื้อ 10 มื้อพุ่นละมันจังค่อยเบาขึ้นเบาขึ้นเบามาทุกมื้อทุกมื้อลุกง่ายลุกง่ายไปง่าย
กัน คุณยายกินทั้งสองตัวเลยใช่ไหมทั้งแบบผงด้วยแล้วก็แบบแคปซูลด้วยใช่ไหมคะ
เขาส่งให้กินน้ำเช้ากินนั่นเทีละซอง
แล้วแบบเม็ดกินยังไงคะ
แบบเม็ดมันก็ให้กินเช้าเม็ดแลงเม็ดกับ
กี่วันถึงเบาขึ้น
4-5 วันอยู่เลยมันจังค่อยเบาขึ้นจังค่อยวันไหนก็เศร้าขัดวันไหนก็เศร้ากอบแก็บกอบแก็บไหม
แล้วตอนนี้คือยกแขนยกขาสบายเลยใช่ไหม
บ่ สบายอยู่ยกมอนอยู่ตะกี้มันฆ่าเฮ็ดจังไดก็โอ้กูจังได๋สิเฮ็ดขึ้นเนาะ อยู่หั่นล่ะ
มีหลายคนเลยที่เป็นเหมือนคุณยายคือขัดไปทั้งตัวเสียงดังลั่นก๊อบแก๊บทั้งตัวอย่างเงี้ย
นั่นล่ะเขาบอกอยู่ในโทรทัศน์ก็โอ๊ยถ้ามาเป็นคือกูแท้ข่อยก็ว่าดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่มันก็หายไปพะนะเขาว่าอีแกสู้เอายาในโทรทัศน์ไม่กูกินบ่ว่าก็หายก็เศร้าว่าซั่นดอก
อยากให้ฝากคนที่เป็นเหมือนคุณยายหน่อยคนที่ปวดข้อปวดเข่าเสียงดังก๊อบแก๊บทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะให้มากินตัวดีบูนนี้
พวกที่ปวดเข่าปวดขาจังยายนี่มากินนี่เด้อดีบุญนี่เด้อมันจะได้หายได้เบาได้ช่วงได้เศร้าได้เศร้าดังกอบแก็บกอบแก็บมันเศร้าดังแล้วไปง่ายมาง่ายแล้วดีบุญดีจริงๆเด้อเยี่ยมเลยดีบุญแจ๋วเลย